ท่านผู้ชมครับแหม่ที่พื้นที่อำเภอบางพลีนะครับเกิดเหตุการณ์ที่จะต้องหยุดรถทั้งหมดนะครับที่วิ่งบนถนน
อืม
เพราะว่ามีขาใหญ่ออกมาใช้ถนนครับ ขาใหญ่ที่ว่าเป็นอะไรไปดูกันนะฮะ อ่ะมายังฮะ นี่ครับ
นี่รอรอฤทธิ์ยาสลบอยู่นะครับเพราะว่าฉีดยาสลบไปแล้ว
<laughs> เป็นกวางครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห มายังไงล่ะเพ่นี่ฮะ
นี่รอรอฤทธิ์ยาสลบอยู่นะครับเพราะว่า
เจ้าหน้าที่ก็ต้องวิ่งไล่จับกันนะครับเป็นเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์อำเภอบางพลี แล้วก็เจ้าหน้าที่ดับเพลิงฮะ ไฟไม่ได้ไหม้นะครับแต่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็มาด้วย แล้วก็มีผู้ใหญ่บ้าน
ฤทธิ์ยาสลบอยู่นะครับเพราะว่าฉีดยาสลบ
มีเจ้าหน้าที่ของวัดกิ่งแก้ว ช่วยกันปิดล้อม เพื่อจับกวาง
อืม
นะครับ ที่หลุดออกมาวิ่งอยู่บนถนนเนี่ยนะฮะ จริงๆมันหลุดออกมาตั้งแต่ช่วงค่ำวันที่สิบห้าสิงหาคมแล้วนะครับ ช่วงค่ำของวันที่สิบห้าสิงหาคมเนี่ยนะฮะ เออมันก็มุดไปนะครับ มุดไปบอกว่าใต้แผ่นพื้นหายตัวไปว่างั้นนะ
อือฮึ
แผ่นพื้นไหนอะ
อืม
แล้วก็ฝนก็ตกด้วยเจ้าหน้าที่ก็เลยหยุดค้นหานะตอนวันที่สิบห้านะ
อ๋อ คงซ่อนเก่งนะ
เออแล้วมาเจออีกทีเช้าวันที่สิบหกอะครับ โอ้ตัวเบลอขนาดนั้นมันหายไปไม่ใช่ตะขาบนะ เออ มันหายไปอะเออแปลกจริงเลย
ค่ะ เออ
แผ่นพื้นตรงไหนก็ไม่ทราบเนี่ยฮะ สุดท้ายเจ้าหน้าที่ทำการปิดการจราจรครับ
<chuckles>
เออ แล้วก็เนี่ยฮะเอาสวิงไปโอ้นึกว่าไป จับปลาหรือไงฮะมันจะได้เหรอ
อื้อฮือ
โอ้
แต่เขาค่อนข้างไวนะ
โอ้โหจะเอา สวิงไปจับ
โอ้
มันไม่อยู่ละครับ
อ้าวแต่เกือบได้
เออ เออดูสิครับ สุดท้ายฮะเจ้าหน้าที่ใช้วิธียิงยาสลบครับ
อ๋อ
ตอนนี้ระหว่างที่ยาสลบออกฤทธิ์กวางก็วิ่งวนอยู่กลางถนนไปมา
อืม
เจ้าหน้าที่ก็ไล่จับกันนะครับ
ค่ะ
รอให้ยาสลบออกฤทธิ์นะฮะ ก็ไล่จับอยู่พอสมควรแล้วครับจนยาออกฤทธิ์ฮะ โอ้ยผมรู้แล้ว เขามาตามมาหรือเปล่าไม่รู้นะ
<chuckles> เขานึกว่าเป็นป่า <chuckles>
เออนึกว่าเป็นพวกเดียวกันว่าไม่รู้นะ
ค่ะ
แหมใครไปสร้างม้าเอาไว้กลางถนนมันอาจจะนึกว่าเป็นสวนสัตว์เป็นอะไรนะ
<chuckles>
อ้าวอ้าวหมาก็มาครับ เออ
อืม เรื่องยาวแล้วค่ะ
ก็ใช้เวลานานเอาหมามาอีกสองตัว
อืม
อ้าวคนก็จอดรถดูเออมันเป็นเรื่องแปลกเหมือนกันนะปิดถนนทั้งเส้นเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เบื้องต้นทราบว่ากวางตอนนี้นะครับ เป็นกวางที่กวางวัดฮะ
อืม
ของวัด มีคนเอามาถวายวัดกิ่งแก้วเอาไว้ ตั้งแต่มันตัวเล็กๆผ่านไปห้าปีครับ
อืม
ทางวัดก็ทำคอกกั้นไว้หนาแน่นนะ เพราะว่าเขาเลี้ยงรวมกันไว้มีม้ามีวัวมีแพะมีกวางนั่น แต่คาดว่าคนที่ทำสะอาดคอกเลี้ยงเนี่ยอาจจะลืมปิดประตู ก็เลยทำให้มันหลุดออกมาเดินอยู่บนถนน โชคดีว่าตามจับตัวมาได้นะครับ กลัวว่ามันจะถูกรถชนนะฮะหรือว่าสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านไอ้เดือดร้อนกับชาวบ้านไม่เท่าไหร่แต่กลัวรถจะเสียหลักกลัวจะชน นะครับโอ้เคราะห์ดีฮะจับมาได้ แต่กว่าจะจับได้ก็เหงื่อตกเลยนะครับ
อืม ค่ะ
อ่ะปลอดภัยแล้วนะเจ้ากวางนะกลับไปเป็นเจ้ากวางวัดเหมือนเดิม
<chuckles>
นะไปอยู่กับม้ากับวัวโอ้วัดกิ่งแก้วเขาเลี้ยงหลายอย่าง
โอ๊ยโถ อืม
เออ
อา ก็เขา
วันหลังต้องแวะไปดูนะ
ค่ะ
วัดกิ่งแก้ว
อืม
เลี้ยงจนโตนะห้าปีโตได้ขนาดนี้นะ
อืม
เออถึงว่าทำไมมีคนเอาม้าไปเป็นสัญลักษณ์อยู่กลางถนนเนี่ย
เกี่ยวเหรอคะ?
ก็ไม่รู้
<chuckles>
อ้าวก็วัดวัดก็เลี้ยงม้า
อ๋อ
ไม่รู้เกี่ยวไหมอยู่ใกล้ๆแถวๆเนี้ย
ค่ะ
เออท่านผู้ชมครับ แม่ เออดูสิ อ้าว จับได้แล้วเนาะอืม
ค่ะ